คุณเคยสัมผัสถึงคอสโมบ้างไหม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้เห็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมารีวิว figure ในเรื่องของเซนเซย่ากันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆหน้านี้ที่รีวิว Crossmith นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการกลับหวนคืนสู่วงการ Crossmith อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมห่างหายการรีวิวมาน่าจะ เจ็ดแปด ปีได้ละมั้ง ก็โกเซนก็ยังรีวิวไม่ครบเลยนะครับ Crossmith อี เอ็กซ์ เนี่ย เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่สำหรับตัวเนี้ยนี่ผมได้ตัวนี้มา Virgo Shaka นะครับ จากซีรีส์จากไลน์นะครับ DD Panoramation นะครับ หรือว่าเป็นตัวที่ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีตอนนั้นนะครับ ตอนนี้รู้สึกจะมีฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีอีกแล้วนะครับ แล้วก็มีเงาโกเซนอีกแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าลุงบันเขาจะเอาอะไรมาผลาญเงินพวกเรานะครับ ก็คอยดูกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นสเกลเล็กๆนะครับ สเกลแบบจิ๋วๆเนี่ย แต่เป็น action figure เลยนะครับ ไม่สามารถประกอบเป็น object ได้นะครับ จะเน้นเกี่ยวกับการจัดฉากมากกว่านะครับ ฉากในในหนังนะครับ ในอนิเมะ แล้วก็พวกการใช้พลังนะครับ จะเน้นแบบเป็นซีนอย่างนั้นมากกว่าเป็นฉากนะครับ อ่ะ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปแกะกล่องรีวิวกันดีกว่าครับ อ่า ก่อนอื่นเรามาดูตัวแพ็กเกจกันก่อนครับ หน้ากล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะเห็นตัว figure เต็มๆแบบนี้ แล้วก็ figure แบบกำลังนั่งท่าขัดสมาธินะครับ บนใบบัวสีทอง ก็จะอยู่ในซีรีส์ DD Panoramation อันนี้นะครับ นี่ สติกเกอร์ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีเซนเซย่านะครับ นี่ก็จะเห็นว่าสามารถจัดฉากตามในซีนในอนิเมะได้เลยนะครับ แบบนี้ โอ้ ที่เราคุ้นๆตากันดีนะครับ อันนี้จะเป็น Bandai สองพันสิบหก ครับ Made in China Virgo Shaka The Temple of the Maiden นะครับ Tamashii Nation และ Bandai นะครับ ตอนนั้นยังเป็น Bandai สีแดงอยู่นะ ยังไม่มี Bandai สีฟ้า อ่า ด้านข้างก็แบบนี้ครับ มีโลโก้ ดี ดี Virgo แล้วก็ชื่อครับ อ่าด้านข้างเป็นแบบนี้ไม่มีอะไร อ่าด้านล่างด้านล่างจะเห็นว่ามีไอตัว temple นะครับ ตัวฉากเนี่ยฉากเสาโรมันเนี่ย อ่ามี step เป็นบันไดแบบนี้มาให้นะครับ อืมพลิกมาด้านหลัง ด้านหลังก็จะบอกโอ้บอกหมดเลยนะครับบอกชิ้นส่วนอุปกรณ์นะครับว่ามีอะไรบ้างมีตัว Virgo Shaka มีตัว Virgo Shaka นะครับมีใบหน้ามีมือมาให้เปลี่ยนนะครับมีดอกบัวไอฐานใบบัวนะครับดอกบัว แล้วก็ปราสาทนะครับ เป็นชิ้นส่วนแผงมาแบบนี้มาประกอบนะครับพลาสติก สามารถจัดฉากจัดท่าทางได้แบบนี้ เอามาเล่นได้แบบนี้นะครับ อ๋อ สำหรับตัวนี้เป็นล็อตดีมทอยนะครับล็อตไทยนี่เองจะเห็นว่าเป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมนะครับไทยแลนด์ ถ้าล็อต Japan ล็อต ถ้าล็อต Japan นะครับมันก็จะไม่มีพวกสติกเกอร์แบบนี้ติดมาลกๆนะครับก็จะเป็นตัวกล่องเนี่ยล้วนๆภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะครับอันนั้นคือล็อต Japan อ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยครับ ปั๊บมาแล้วโอ้โห โอ้โห ตัวโคชากะกระจึงหนึ่งนอกนั้นเป็นฐานนะครับ มันแพงตรงฐานนี่เองตรงฉากนี่เอง หมดแล้วนะครับไม่มีแล้ว อ่ะก่อนอื่นมาดูคู่มือกันก่อนครับ นี่ แน่นอนครับมันต้องบอกวิธีการประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับไอ้พวกเสาปราสาทเสาโรมันทั้งหลายเนี่ย แล้วก็การเปลี่ยนอะไรอันนี้อันนี้จะคล้ายๆคอสมิกนะครับ ประมาณนี้สามารถเปลี่ยนต่อประกอบฐานได้ประมาณนี้นะครับหลายรูปแบบ ด้านหลังไม่มีอะไร อ่าตัวถาดครับถาดก็มีแค่ประมาณนี้นะครับ ตัว Virgo Shaka นะครับตัว figure ดูเผินๆก็เหมือนคอสมิธย่อส่วนเลยนะ เหมือนคอสมิธ อี เอ็กซ์ แหละย่อส่วน ฐานจะเป็น เนื้อพลาสติกเลยนะ แล้วก็ชิ้นส่วนปราสาทครับเป็นสีเทาๆสีพลาสติกเลย ต้องมาประกอบตัดเอาเองนะ ออกมาแล้วครับจับหมุนตัวกันก่อน ความสูงอยู่ที่ สิบจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้นครับ นี่เข้ามาดู detail กันชัดๆ ใกล้ๆเลยครับ Virgo Shaka DD Panoramation ผมว่าดูเผินๆ รวมๆ มันก็เหมือน Crossmith อี เอ็กซ์ เลยนะ สเกลเล็กแต่ว่าผมว่ามันสวยเลยอะหน้าก็สวย โอ้ทำออกมาได้สวยตามมาตรฐาน Bandai ลุงบันเลยครับ ชิ้นส่วนทั้งหมดจะเป็นพลาสติกนะครับ จะไม่มีชิ้นส่วนของ die cast ตรงเท้าจะเป็น พี วี ซี นะครับ ไม่ใช่เหล็ก จะไม่เหมือนอันนี้ไม่เหมือน Crossmith นะ สำหรับตัว Virgo Shaka นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนมาให้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ มีชิ้นส่วนมือแบบท่านั่งขัดสมาธินะครับ แบบนี้ แล้วก็มือมือแบมาให้หนึ่งคู่ครับ แล้วก็หมวก หมวกของ Virgo Shaka นะครับ และอันนี้จะเป็นปอยผมนะครับ ผมด้านหลังกับด้านหน้า สำหรับรูปแบบที่สวมหมวกไปแล้วนะครับ จะเป็นผมแบบนี้ แล้วก็ใบหน้าใบหน้าของลืมตานะครับ นี่ บุรุษที่ใกล้เคียงเทพเจ้ามากที่สุด แล้วก็ฐานนะครับ ฐานใบบัว ฐานดอกบัวแบบนี้ครับ อ่ะก่อนอื่นเรามาดูใบหน้ากันก่อนครับ ใบหน้าใบหน้าลืมตานะครับของ นี่ Virgo Shaka ดูสิ เนียบแค่ไหน โอเคเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนใบหน้าแบบลืมตานะครับ กับสวมหมวกไปเลยในทีเดียวนะครับ โดยการถอดชิ้นส่วนผมก่อนครับ แยกออกมาก่อน จะได้แบบนี้นะครับ และเราก็เอาชิ้นส่วนผมสำหรับสวมหมวกนะครับ กับใบหน้าเสียบเข้าไป กับปลอยผมครับ ก็สวมหมวกเข้าไป ปื๊ด วิธีการใส่คือเราต้องถอดชิ้นส่วนของหมวกนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ แยกชิ้นมันออกมาก่อน จากนั้นเอาทรงผมที่จะเป็นรูปแบบที่สวมในหมวกนะครับ กับหน้าที่เราต้องการเนี่ยใส่เข้าไปก่อนปั๊บ แหมติดกันแล้ว แล้วก็เอาปลอยผมนะครับ ปลอยผมที่จะยัดไว้ในหมวกนะครับ ต้องเป็นแบบนี้ แปะเข้าไป นี่จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ และเราก็เอาไปยัดเลยได้เลยครับ ยัดตรงหมวกเปล่าๆนี่ครับ ที่ยังไม่ประกอบนะครับ ยัดเข้าไปเลย ให้มันลงล็อกของมันนะครับ อันนี้คือลงล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็แค่ประกอบด้านข้างหมวกครับ ปีกข้างหมวก ผมว่ามันหลุดค่อนข้างจะง่ายนะ ไอ้ปีกปีกข้างหมวกเนี่ย กดให้มันแน่นๆหน่อยครับ อ่าได้แล้วเหลือแค่ด้านหน้านะครับที่เป็นเหมือนกันดั้มนั่นแหละครับ เหมือนเสากันดั้มเลย นะได้แล้วเรียบร้อยใบหน้าของ Virgo Shaka ครับในรูปแบบของสวมหมวก แล้วเราก็เอามาจัดยับยัดกับ body ได้เลยครับ อืม ได้ยังได้แล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะ ผมว่าหลับตาเท่กว่าเยอะเลย จากนั้นชิ้นส่วนมือครับที่บอกไปว่าจะมี รูปแบบมือแบแบบนี้ กับมือประสานแบบนั่งสมาธิแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนแบบนี้กันดูนะครับ อ่ะ ได้แล้วข้างหนึ่ง แปลกๆนะ อ่ะแล้วก็เสียบอีกข้างนึงครับ เสียบเข้าไป อ่ะได้แล้วประมาณนี้ จัดท่าให้ดีครับ นี่ เราก็ให้เวอร์โก้นั่งทำท่าขัดสมาธิได้เจ๋งๆสวยๆแบบนี้ครับเอาหลุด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  นี่แบบนี้ครับ อ่าจากนั้นก็เอาไปนั่งบนฐานดอกบัวได้เลย นี่เป็นไงล่ะ สุดยอด นี่เราเอามาเปรียบเทียบกับรุ่นใหญ่อย่าง Cosmis อี เอ็กซ์ นะครับ ราคาหลักร้อยกับราคาตอนนี้เนี่ยน่าน่าจะราคาประมาณ ห้าพัน หกพัน ได้แล้วมั้ง จากตอนแรกประมาณ สามพัน กว่านะครับ อันนี้ผม ได้มาในล็อตแรกเลยนะครับล็อตสี่จุด เทียบกันชัดๆนะครับ นี่ขยายขึ้นมาหน่อย ให้มันดูพอสูสีนะครับ ผมว่าเขาทำออกมาได้ใกล้เคียง Cosmis เลยนะครับ โดยเฉพาะใบหน้า ทำมาได้สวยครับ เหมือนอนิเมะสัดส่วนอะไรก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ จะมีแค่วัสดุที่จะเป็นพลาสติกนะครับ DD Panoramation จะเป็นพลาสติกล้วนๆเลยนะครับ ส่วน Cosmis ก็จะเป็นเหล็กนะครับ die cast แต่สังเกตว่า พลาสติกนี้จะเงากว่านะ ดูสวยกว่าอีก ก็สวยกันคนละแบบนะครับ อันนี้ก็แบบโอ้หรูหราน่าสะสมนะครับ เป็นเหล็ก อันนี้ก็สวยแบบในสเกลเล็กๆนะครับ อ่าต่อไปจะเป็นการประกอบฉากปราสาทแล้วนะครับ ของปราสาทเวอร์โก้ จะมีด้านหน้าปราสาทนะครับ นี่มีอักขระด้วย มีบันได แล้วก็มีพื้นนะครับ พื้นจะให้มาแค่สองชิ้นนี้เท่านั้น และนี่ครับ อ่า เสาโรมันนะครับของปราสาทเวอร์โก ซึ่งจะมาเป็นแผงพลาสติกโมเดลแบบนี้เลยนะครับ ต้องมาทำการประกอบเอาเอง อ่ะเราก็ต้องดูวิธีการประกอบนะครับ ตามคู่มือมีบอกไว้อยู่แล้วนะครับ ทำตาม step ได้เลย เราได้เสามานะครับ ทั้งหมดสี่ชิ้นมาประกอบเป็นเสา แค่ต้นเดียว เอ๊ะใช่ไหม ไม่ใช่สิ เป็นเสาสองต้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดชิ้นส่วนที่จะเอามาประกอบนะครับ ถูกปะเนี่ย อ่า เราได้เสามาแล้วนะครับ อ่า จากนั้นเรามาประกอบชิ้นนี้ครับ ประกอบเข้าไป อันนี้ด้วย อ่ะ ได้มาแล้วครับ สองชิ้น และนี่ครับ หนึ่งแผงเนี่ย เราก็ต้องประกอบออกมาเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ เท่าที่เห็นนี่ และมันยังมีอีกตั้งหลายแผงเนี่ย เราก็ต้องมาประกอบแบบนี้ให้หมดกันก่อนครับ และนี่ก็คือชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ ที่ถอดประกอบมาจากแผงไอ้พวกนี้นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมการประกอบเป็นปราสาทได้เลย ขั้นตอนแรกเราจะมาประกอบเสากันก่อนนะครับ โดยการเอาเสาเสายาวอันนี้นะครับ แล้วก็ นำมาประกอบ อันสั้นนะครับ หนึ่งชิ้นปิดท้ายนะครับ แล้วก็ แบบนี้ อีกสามชิ้นครับ แอบ เราจะได้เสาแบบนี้นะครับ หนึ่งเสาแล้ว แล้วก็ทำแบบนี้อีกหนึ่งเสาครับ นี่ครับ เราได้มาสองเสาแล้ว เราก็ทำการปักไปเลยครับตรงนี้ ใช่ไหม ใช่สิ อันนี้แล้วกัน อืม แล้วก็ตรงซุ้มปราสาทด้านหน้านะครับ ปักเข้าไป แอบเราได้เป็นซุ้มทางเข้าไปแล้วนะครับ ตามคู่มือมันบอกว่าให้เอานี้ปักไปอีกอัน ไม่รู้ปักทำไม อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ครับจะเป็นเสาแบบนี้ปักกับชิ้นนี้นะครับ ชิ้นที่ไม่มีแง่งๆนะครับ ปักไป ปึ๊ด อ่า ทำแบบนี้สองชิ้นครับ อ่า ได้แล้ว เราไปเสียบตรงใต้บันไดอันนี้เลยครับ ปักเข้าไป นี่เราได้ขั้นบันไดแล้วครับ ต่อจากนั้นเราก็เอาชิ้นยาวอันนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กับเบ้าที่ไม่มีแง่งๆนะครับ เสียบเข้าไป ปึ๊บ อ่ะ คราวนี้ยังไม่หมดนะครับ คราวนี้เราต้องมีแบบนี้ด้วย นี่มีชิ้นแบบนี้ด้วยนะ ปิดเข้าไป นี่แบบนี้นะ ทำแบบนี้สี่เสาครับ นี่ครับ เราก็ได้สี่เสาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาฐานอันนี้เลยครับ นี่นี่นี่ใช่ไหมใช่จะเอาด้านนี้นะ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ ตรงบริเวณรูตรงนี้ครับ เพื่อเป็นเสา โอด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  ปักเข้าไปเลย นี่ เราได้ฐานชั้นที่สองนะครับ ขึ้นจากบันได จากนั้นเราจะใช้ตัวนี้ครับ นี่ตัวหน้าตาแบบนี้นะ เป็นตัวเชื่อมตัวล็อกนะครับ ระหว่างสองชิ้นเข้าด้วยกัน โดยเราจะเห็นว่า อ่ะ มันมีรูแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลย มันจะล็อกเข้าด้วยกันนะครับ นี่ ลงล็อกเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นชิ้นเดียวกันแล้ว อ่า แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับ กับชิ้นนี้ให้มันเป็นชิ้นเดียวกันอีกทีหนึ่งครับ ทำการล็อกเข้าไป ปั๊บ อ่า เรียบร้อย อ่า เป็นชิ้นเดียวกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเหมือนมินิไดโอรามา จากนั้นที่เหลือก็เอามาตกแต่งนะครับ เป็นเหมือนเป็นซากปรักหักพังของเสานั่นเองนะครับ ปักเข้าไป เหมือนเสาหักๆอะครับ อ่ะ ประมาณนี้ นี่เป็นยังไงล่ะ โอ้โห ปราสาทสวยงาม แล้วก็นี่ครับ ชิ้นสุดท้ายเป็นตัวคีบตัวจับ figure นะครับ เอาไว้หนีบท่าน Virgo Shaka นะครับ ไม่ให้ล้ม อ่า เราทำการประกอบเข้าไปครับ โอเค แน่นหนา นี่มายืนอยู่กลางบันไดเลยนะครับ นี่หรือว่าจะนั่งแบบนี้เลยก็ได้นะครับ โอ้โห ผ่านซุ้มประตูเจอท่านเวอร์โก้เลย นี่แบบนี้ ต่อไปเราจะมาดูจุดขยับของบุรุษผู้ใกล้เคียงพระเจ้ามากที่สุดครับ Virgo Shaka อ่าจุดขยับส่วนหัวครับ ก็จะสามารถก้มหน้า เงยหน้า เงยหน้าก็จะได้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันติดตรงแผงแผงหลังของผมเนี่ยครับโหหนามาก มันก็จะติด เงยแงกๆประมาณนี้ครับ หันซ้ายหันขวาก็ได้ประมาณนึงนะครับ อย่างที่บอกมันก็ติดไอ้ผมข้างหลังอีกเนี่ยแหละ ได้ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ หันแบบเบาๆผู้ดีผู้ดีนะครับ องศาช่วงแขนครับ สามารถ กางเหยียดตรงได้ไหม กางเหยียดตรงได้ครับ แต่ว่าบิดเอ่อบิดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ งอศอก โอ้ยงอศอก งอศอกได้ไม่เยอะนะครับ น่าจะประมาณ เก้าสิบ องศาเท่านั้น ถ้าเยอะกว่านี้แขนจะหลุดแบบเมื่อกี้นะครับ เนี่ย สุดๆ น่าจะประมาณแค่นี้นะครับ ช่วงข้อมือหมุนบิดได้ครับ สามารถชูแขนได้ไหม ได้ครับ เพราะว่าชิ้นส่วนตรงเกราะนะครับ สามารถขยับแยกได้ด้วย โอ้โห นี่แบบนี้นะครับ มันก็จะชูแขนได้ปื๊ดทะลุเกราะเลย <laughs> อ่ะประมาณนี้นะ อ่ะบิดกลับมา ปิดเกราะนะครับ ช่วงเอวหมุนบิดได้ด้วยนะครับ นี่แบบนี้ เงยหน้าแอนหลังได้นิดหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่ง ประมาณนิดหน่อย หมุนหมุนหมุนโยกโยกได้ครับ ชิ้นส่วนของกระโปรงนะครับ เกราะตรงกระโปรงแบบนี้ ลักษณะแบบเดียวกับ Cross Smith เลยนะครับ จะแยกชิ้นมาแบบนี้ เป็นบานพับแบบนี้เลยครับ ก็สามารถจะหลบหลบหลีกพวกการยกขาได้ครับ อ่า องศาการยกขาครับปื๊ดเมื่อมันเมื่อมันหลบได้ขนาดนี้ครับ มันก็จะยกได้สูงเลย อ่าได้ประมาณ เก้าสิบ องศาได้นะครับ นี่แบบนี้ งอเข่า โอ้ข้อต่อใช้ได้เลยนะ แน่นเลย งอเข่าก็ตีไปประมาณ เก้าสิบ องศาเหมือนกันครับ เนี่ยได้สุดๆเท่านี้แล้ว นี่ช่วงข้อเท้ากระดกได้ครับ นี่ได้แบบนี้เลย แล้วก็บิด บิดได้นิดหน่อยครับ บิดให้มันเป็นระนาบกับพื้น อ่ะก็ประมาณนี้ แล้วก็การจัดท่านั่งขัดสมาธิครับ มันก็จะค่อนข้างได้ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ขัดสมาธิได้มากเท่าไหร่นะครับ เนี่ย เนี่ยมันก็จะได้อะไรประมาณนี้เท่านั้นนะครับ เอาละครับ แล้วทั้งหมดก็คือรีวิว DD Panoramation Virgo Shaka นะครับ ตอนนั้นนะครับเป็นการฉลองครบรอบ สามสิบ ปีเซนเซย่านะครับ ก็ทำอันนี้ขึ้นมาเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็น Crossmith ย่อส่วนนี่เองนะครับ เป็น Crossmith อี เอ็กซ์ ซะด้วย แต่ว่าคุณภาพอาจจะไม่ได้นะครับ ด้วยความที่มันสเกลเล็กๆเนี่ยดูดูผิวเผินก็พอโอเคอยู่นะครับ จุดเด่นของลายนี้ก็คือจะเน้นไปที่ การจัดไดโอรามานะครับ การการจัดฉากตามในซีนตามในอนิเมะซีนเด่นๆของเขานะครับ ซีนการใช้พลังการนู่นนี่นั่นนะครับ อาจจะไม่เน้นพวกรายละเอียด detail คุณภาพของชุดเกราะมากเท่าไหร่ ข้อเสียคือมันไม่สามารถถอดชุดเกราะออกมาเป็น object ได้นะครับ นั่นแหละครับ ใครอยากได้แบบนั้นก็ต้องไปเก็บพวก Cosmic อี เอ็กซ์ นะครับ แต่อันนี้มันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งครับ ผมนึกนึกถึงตอนเด็กๆนะครับ ที่มันมีพวกเซย่าสเกลตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยสเกลประมาณนี้เลยนะครับ เออผมว่าเฮ้ยมันก็สวยดีสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใครที่จะตัดสินใจยังไม่เคยมีแล้วอยากจะได้นะครับ ขอบอกขอเตือนก่อนเลยนะครับว่าลาย DD Panoramation ของทาง Bandai ของทางลุงบันเนี่ยครับ ลุงบันเขา เขาเทเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ Gold Saint สิบสอง Gold Saint น่ะออกไม่ครบนะครับ หายเงียบข่าวข่าวเงียบกริบเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนโผล่ออกมาเลยนะครับ ตอนนี้เท่าที่นับดูก็มีเหลืออยู่อีกสี่ตัวนะครับ แบบอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะจบก็จะครบอยู่แล้วทำไมไม่ทำออกมา มาเทคนสะสมกลางทางแบบนี้ได้ยังไง รู้สึกขัดใจเลยนะครับ อ่ะ ก็ส่วนราคานะครับ อันนี้ผมได้มาในราคาที่เซลล์โหเซลล์สุดๆนะครับ ของทางดีมทอยเนี่ยแหละครับ จากราคาเต็มนะครับ ตอนนั้น ถ้าจำไม่ผิดก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แต่ผมได้มาในราคาโปร สิบ สิบ นะครับ ได้มาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตีไป หกร้อย นะครับ โอ้โห โคตรคุ้มเลยนะครับ ลดต่ำกว่าครึ่งอีกนะครับ โอ้โห ครึ่งหนึ่งมันก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหม ราคาเต็มมัน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า อ่ะ โอ้ ลดเยอะกว่าครึ่งอีกนะ ตัวนี้มันออกมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ผมก็ด้วยราคาด้วยแหละครับ ผมก็ไม่คิดจะเก็บเลยนะครับ แต่ตอนนั้นผมก็ทำคลิปรีวิวมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นของเซย่าซึ่งตอนนั้นเป็นของรุ่นน้องนะครับ ก็ยืมมารีวิว ผมเองยังไม่เคยมีเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นตัวแรกเลยนะครับ ของ LINE DD Panoramation ผมก็เอ้ยก็ประทับใจนะครับ ด้วยคุณภาพก็ประมาณนี้นะครับ คุณภาพประมาณนี้กับราคาประมาณนี้นะครับ ผมโอเค แต่ถ้าคุณภาพประมาณนี้แล้วราคาแบบ พันกว่า สองพัน เนี่ย ผมก็ไม่ไม่เอาเหมือนกันนะครับ นอกจาก Virgo Shaka ที่เรารีวิวกันไปแล้วนะครับ ยังไม่หมดนะครับ โปรของ Dream Toy เนี่ย สิบ สิบ เนี่ย ผมก็กดมาทั้งหมด หก ตัวนะครับ รวมตรงนี้เป็น หก ตัวนะครับ ก็มีนี่เลยครับ โอ้โห ล้น ล้นบังหน้าเลยทีเดียว ก็ยังมีอีก ห้า ตัวเนี่ยครับ ที่เดี๋ยวเราจะได้รีวิวกันแน่นอนครับ หลังจาก Virgo Shaka ตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากดูตัวไหนลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ ตัวไหนได้เสียงโหวตเยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนั้นเป็นอันดับแรกนะครับ ต่อจากชากะครับ Virgo Shaka ส่วนใครที่อยากได้อยากประเดิมลองประเดิมลายนี้ดูครับ ผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าอาจจะไม่ได้ราคาของ Dream Toy ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อาจจะเป็นราคาประมาณพันกว่าบาทนะครับ เพราะว่าโปรตอนนี้น่าจะหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียใจด้วยนะ เอาละครับ ส่วนตอนนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ